I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion.
สัจจา8516สัจจา8516
8516ประเด็น
25ตรวจสอบว40เลยบริษัทไทยฟู้ดโรงเชือด ไปประมาณ2 กม.มุ่งหน้าฟาร์มหมูกระบินครับผม
8516แจ้งว25ตรวจสอบว40รับแจ้งเลยบริษัทไทยฟู้ดโรงเชือดบ้านนาคำไปประมาณ2 กม. 1954
สัจจายังไงแล้วประสานรถนอเขตเลยครับรับแจ้งทางว13เป็นจักรยานยนต์ชนกับสุนัข บาดเจ็บ2รายครับผม ชาย1รายมีอาการ ไหปลาร้าน่าจะหักครับผมว8ว10แล้วจะแจ้งให้ทราบ
8516ปรับความถี่ว31 1955 8516
ครับ รับได้ไหมนี่
รับได้ปล่อยคีย์ด้วยสิ ตอนนั้นเรียกบ้านอะไร
ว3
เรียกบ้านอะไรบ้านอะไรจุดเกิดเหตุ
มันเป็นป่ามะม่วง เลยบริษัทไทยฟู้ดไป
รับทราบ จะได้31ที่หรือไม่ กระอาสาสมัครกู้ภัยว4ต้นเสียงว4ไทยลง แบบ ลง ไปประมาณ2 กิโลเมตร มีว40รับแจ้งจักรยานยนต์ว40ด้วยตนเอง8516ระหว่าง
สัจจา85 6ว10ที่เกิดเหตุว8ว00
แจ้ง8516ว10จุดเกิดเหตุว8เพิ่มเติมว00 1957
ส้นกับหมาบ่ครับ บ้านอยู่ไสนี่ ของบักนัด
ของต่ำ แก้ว
แล่นเข้าไปพุ่นมันเสือกแล่นออกมาอีก
เป็นจั่งใดเจ็บหม้องใด ยกบ่ขึ้นเลยนะ
เอาอย่าง อันนั้นพี่อย่าเพิ่งฝืนนะ
อ้ายมาจากไสนี่
มาแก้วเข้าทำงานลงไก่นี่
อ๋อผมกำลังสิเข้าเฮ็ดงาน
ยังไม่ได้สแกนนิ้วเลย ตายแล้วมั้งหมา นอนอยู่หลัง
เหยียดได้บ่ครับเนี่ย ผมอยากให้อ้ายกด เอามือเข้าหน้าเอิกแหมเอามือข้างเนี่ยเข้าได้บ่ เอามือข้างนั้นออกก็ได้โอเคอยู่ท่านี้ล่ะ บ่เจ็บแม่นบ่ ท่าใดบ่เจ็บ
ทำไป เอามือทำไป
มันต้องพันกัน
อ้ายเอามือไว้ท่านี้ได้บ่ล่ะ
เอาเนี่ยประคองขึ้นอย่างเงี้ย
บ่เอามือข้างนี้ ใส่หน้าอกข้างนี้
หมดนะ
เจ็บบ่ เจ็บหน่อยบ่ เจ็บคือกันนะเอาไว้จั่งซั้นล่ะซั้น
ฮัลโหลเอาว่าตาใด
ไปบ่ถูกเลยบัดทีนี้
ออกยัง
บ่มีไผจับให้ผม
พาไปหาหมอในลูก
อ้ายมาจับข้างนี้ได้บ่
ไม่ออก
อยู่เลยทับหมูได้เลย นี่เลยฟาร์มหมูเลยฟาร์มไก่มา โอ้ เออเลยฟาร์มไก่เข้ามา
อุ้ยหลุด
วิ่งมาจากไหนก็บินเลย
บ่ครับผมเข้าในโรงงานแล้ว เป็นจั่งใด หายใจออกบ่ เจ็บก็บอกเด้อสิได้ปล่อย ขาสองข้างขยับได้อยู่เนาะ
เหยียบไปเรื่อยเลยพี่จะได้สบาย
แบบได้สบายเอาเลย
อย่างนี้สบายกว่า
บ่มีแผลหม้องใดเนาะ สัจจา8516
8516
ว8ว15จักรยานยนต์ชนกับสุนัข บาดเจ็บ2ราย บาดเจ็บรายที่1เป็นชาย อายุประมาณ 20-35 ปี มีอาการเจ็บช่วงบริเวณไหปลาร้า ถลอกตามร่างกายยังรู้สึกตัวดี บาดเจ็บอีก1รายถลอกตามร่างกายยังรู้สึกตัวดีเปลี่ยนเป็นหญิง
สามารถว4รถนอคันเดียวได้หรือไม่
ได้เปลี่ยน
ครับทราบแจ้งถึงนอกเขตนอพยาบาลว4ใกล้เคียงบริษัทไทยฟู้ดโรงเชือดบ้านนาคำ
รถยังไม่ออกมาเลย
จะถ่ายไหมล่ะ
ฮะ
จะถ่ายไหมล่ะ